มาจ้าทุกคนวันนี้เราพาไปเที่ยวงาน Thailand Coffee Fest 2024 นะ และนี่เราก็เก็บบรรยากาศภายในงานมาให้ทุกคนได้ดูกัน มีร้านมากมายมาออกบูธ แล้วที่สำคัญก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายของงานแล้ว ในงานก็นี่เลย ชิม ดู ถ่ายรูป ถ่ายคลิป แล้วก็ชิมวนไป นอกจากชื่องานที่จะบ่งบอกว่ามันคืองาน coffee แล้วก็ยังมีขนมแบบนี้บอกได้เลยว่าแบรนด์ดังๆ คนมาต่อแถวกันเยอะมาก รวมไปถึงอุปกรณ์กาแฟต่างๆ แล้วยังมีการแข่งขันหลากหลายประเภทหลากหลายเวที ที่นี่มีเวทีสำหรับการแข่งขันอยู่ถึง2เวทีนะ และนี่ก็อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละยี่ห้อก็ยกกองทัพกันมาออกบูธแบบนี้เลย มาเลือกดูเลือกช็อป มาลองเครื่อง มาลองกาแฟที่นี่ครบ นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์หรือบริการมากมาย นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีจำพวกชา ไซรัป วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่คนทำคาเฟ่สามารถมาที่นี่แล้วจบทุกอย่างได้ บรรยากาศในงานก็เป็นกันเองมากๆ แล้วในแต่ละบูธก็มีทุกอย่างให้ได้ลองชิมนะ ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวที่งานนี้ได้ นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศทุกๆร้านมาให้ได้ดูกัน นอกจากของที่เราจะได้ซื้อได้ชิมแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงความรู้ โซนถ่ายรูป แล้วก็ของกิน รวมไปถึงต้นไม้แบบนี้น่ารักน่ารัก และนี่ก็คือบรรยากาศของงาน และนี่ก็ไปเจอดาว TikTok ท่านหนึ่ง บอกได้เลยว่าแค่ยกกล้องขึ้นมาถ่าย ก็อยู่นิ่งไม่ได้กันเลย พี่เขาน่ารักมากๆเลย เป็นกันเอง เราก็เดินเล่น นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมาะกับบ้านเราเหมือนกันนะ หน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องเป็นเครื่องทำ Slurp แบบนี้ นี่ก็คือราคาคร่าวๆ แอบซูมมาให้ดูนะ แต่ว่าเราเห็นมีหลายเจ้าอยู่ ใครสนใจก็ลองไปดูได้ มีทั้งทำแบบตัว Slurpee แบบนี้ ตัวไอติมอะไรแบบๆ ลองไปเที่ยวกันดูจ้า